ชายหนุ่มคนนี้ฆ่าแมลงวันโดยไม่ตั้งใจ วินาทีถัดมา มีการแจ้งเตือนทางโทรศัพท์ของฉันทันทีว่าฉันได้รับ 1000 USD เขาสงสัยในชีวิตโดยคิดว่าเขากำลังถูกจับตามอง เขาจึงรีบลงจากรถและมองไปรอบๆ ณ ขณะนี้ บุคคลลึกลับยังคงออกคำสั่งต่อไป แค่กินแมลงวันที่คุณฆ่าไปก่อนหน้านี้ คุณจะได้รับเพิ่มอีก 3,000 ดอลลาร์สหรัฐ หลังจากกลับถึงบ้าน ผู้จิตสงสัยเรื่องการเข้าสู่ระบบบัญชีธนาคารของเขา ทันใดนั้นเขาก็พบว่าเขามีเงินในบัญชีมากขึ้น โชคดีที่เขาระมัดระวัง ใช้กระดาษห่อแมงวันจากก่อนหน้านี้แล้วนำกลับบ้าน แล้วกลั้นความรังเกียจเข้าปาก เคี้ยว2-3 ครั้งแล้วกลืน โทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง บุคคลลึกลับคนแรกแสดงความยินดีกับเขาที่ทำภารกิจท้าทายหมายเลข2สำเร็จ เงินโดนยิงเข้าบัญชีภูจิตอีกแล้ว เพียงทำภารกิจท้าทายติดต่อกัน 13 ครั้ง แล้วคุณจะกลายเป็นเศรษฐี ภูจิตก็ระมัดระวังอย่างยิ่ง เพราะผมคิดว่าไม่มีอะไรฟรี แต่เขาต้องการให้แฟนสาวที่ตั้งท้องของเขามีชีวิตที่ดีขึ้น ในที่สุดฉันก็ยังตอบตกลงอยู่ พรุ่งนี้ทั้งสองไปพบพ่อแม่ของกันและกัน ในการประชุม ผู้จิตอยู่ไม่สุข เขากำลังรอความท้าทายโดยไม่รู้ว่ามันจะมาถึงเมื่อใด สุดท้าย โทรศัพท์ดัง บุคคลลึกลับขอให้เขาทำให้ทารกร้องไห้ คุณจะได้รับ 5,000 ดอลลาร์ ผู้จิตมองไปรอบๆ ในที่สุดก็เจอสาวน้อยแล้ว เขารีบวิ่งไปทันที แม่ของคุณไม่ต้องการคุณอีกต่อไป การเปลี่ยนแปลงการแสดงออกทางสีหน้า น้ำตาไหลออกมาจากดวงตาของทารกและทารกก็วิ่งไปหาแม่ของเขาที่ยืนอยู่ในระยะไกล โทรศัพท์ชิมแปนซีรับเงิน เขาจึงดึงแฟนสาวขึ้นรถทันทีและวางแผนจะออกเดินทาง ทันทีที่รถสตาร์ทแม่ของหญิงสาวมาเพื่อยุติเรื่องนี้ แฟนสาวไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเธอจึงดุเขาต่อไป ผู้จิตเพิ่งขับรถตรงไปที่โบสถ์ภารกิจที่ 4 นั่นคือการเผางานฝีมือใต้รูปปั้นพระเยซู เวลานี้เขาไม่ลังเลเลย ยกยานออกมาอย่างเงียบๆ จากนั้นล้างออก โดยไม่คาดคิดไฟลามไปที่ม่านถัดไป ค่อยๆ กระจายเข้าไปในห้อง ผู้จิตรีบกดสัญญาณแจ้งเตือนเหตุเพลิงไหม้ ขณะที่ผู้จิตกำลังจะวิ่งหนี จากนั้นมอบหมายงานหมายงายเลข 5 เดินตามคนพเนจรข้ามถนน เขาไม่มีเวลาอธิบาย แต่ทิ้งแฟนสาวไว้เพื่อไล่ตามเป้าหมายของเขา ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา กรมตำรวจได้รับโทรศัพท์แจ้งเหตุอาชญากรรม แม่ที่พาเด็กหญิงไปด้วยกล่าวหาว่าภูจิตล่วงละเมิด ขณะนั้นชายชราเร่ร่อนจากเมื่อก่อนก็ไปที่สถานีตำรวจเพื่อรายงานตัวด้วย มีชายคนหนึ่งที่ถูกบังคับให้เปลื้องเสื้อผ้าของเขา แล้วขโมยรถเข็นของเขา ผู้อำนวยการตัดสินใจจับกุมคนในทางที่ผิดเป็นการส่วนตัว ณ ขณะนี้ภูจิตถึงสถานที่ปฏิบัติภารกิจที่ 6 แล้ว ฉันต้องไปหากาแฟกิน เจ้าภาพอยู่ที่ร้านอาหารที่กำหนดเวลา 4 โมงเช้าแต่เมื่อภูจิตเปิดประตู แล้วฉันก็พบว่าเจ้าของบ้านจากไปนานแล้ว ภูจิตหยิบแก้วกาแฟของตำรวจมาวางไว้หน้าศพ ในที่สุดก็เสร็จสิ้นภารกิจท้าทายหมายเลข 6 ได้ทันเวลา ภูจิตหยิบกองเงินทอนออกมา ต่อหน้าต่อตาตำรวจด้วยความสงสัย แล้วเขาก็ทิ้งศพไว้ข้างหลังแล้วจากไป แล้วเผยรอยยิ้มเมื่อปลดภาระออกไป ภารกิจที่ 6 เสร็จสิ้น มิสติกให้รางวัลภูจิตทันทีที่ผ่านด่านที่ 7 ภายใต้การดูแลของผู้วิเศษ ภูจิตขึ้นรถโดยสารไปยังที่หมายต่อไปรถแล่นจากวันไปสู่คืน สุดท้ายก็มาพักที่โรงเตี๊ยมแห่งหนึ่ง ภูจิตหยิบกุญแจห้องหมายเลข 8 เมื่อเปิดห้องก็พบชายแปลกหน้าอยู่ข้างใน หลังจากแลกเปลี่ยนคำพูดกันเล็กน้อย ผู้จิตพบว่าทั้งสองคนเป็นเพื่อนร่วมชั้นมัธยมปลายกัน วินาทีถัดไป พยาบาลคนหนึ่งเดินเข้ามา เธอกางแผ่นพลาสติกออก แล้วนำเลื่อยไฟฟ้าออกมา ผู้จิตรู้สึกไม่มั่นใจขึ้นมาทันใด แล้วออกไป ภารกิจครั้งนี้คือเลื่อยแขนเพื่อนร่วมชั้นออก เขาปฏิเสธโดยไม่ต้องคิด มโนธรรมที่เหลืออยู่พูดกับเขา นี่ไม่ใช่เรื่องตลกที่โหดร้ายเหมือนภารกิจก่อนหน้านี้ แต่ถ้าคุณยอมแพ้ครึ่งทาง แล้วเงินเดิมก็จะหายไป ณขณะนี้เพื่อนร่วมชั้นของเขาเชิงรุกบอกให้เขาตัดแขนของเขาออกภูจิตยังไม่ขยับแล้วจู่ๆเขาก็บอกฉันว่าเขาอยู่มัธยมปลายครั้งหนึ่งร่วมกับกลุ่มนักเรียนตัวร้ายรังแกน้องชายภูจิตอย่างที่คาดไว้ประโยคนี้ทำให้ภูจิตโกรธจัดเขายกเลื่อยไฟฟ้าขึ้นสู่การปฏิบัติเลือดสดกระเซ็นไปทุกที่ภูจิตมองเพื่อนร่วมชั้นที่กำลังจะตายอย่างว่างเปล่าเวลานี้ความคิดของเขาเปลี่ยนไปเขาเริ่มตั้งตารอภารกิจต่อไปไม่นานหลังจากนั้นเวลาสำหรับงานมั่นของเขาและแฟนสาวมาถึงแล้วพวกเขาทั้งสองใช้เวลาวันอันแสนวิเศษนับไม่ถ้วนแต่วันนี้ในที่สุดภูจิตก็มีความสามารถเฉิดฉายแล้วแต่สิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจก็คือสิ่งนี้ภารกิจต่อไปคือการบ่อนทำลายภารกิจนี้เวลานี้เขาไม่มีทางหันหลังกลับการกระทำอันเลวร้ายแต่ละครั้งที่ผ่านมาจำคุกตลอดชีวิตก็พอแล้วฉันเห็นตำรวจสองสามนายอยู่ในห้องโถงภูจิตขอโทษแฟนสาวเบาๆแล้วเขาก็ร้องเพลงชาติอย่างบ้าคลั่งจากนั้นเขาก็หยิบไม้ขึ้นมาทุกๆอย่างแฟนสาวยืนจ้องมองอย่างว่างเปล่าแม้แต่กลุ่มตำรวจยังตกตะลึงกับฉากนี้หลังจากมีปฏิกิริยาโต้ตอบทันทีพวกเขาแค่วิ่งไปพยายามควบคุมภูจิตภูจิตหยิบซ่อมมาวางไว้ใต้คางขู่ไม่ให้ตำรวจเข้าใกล้แล้วถือโอกาสหลุดลอยไปเขาใช้เก้าอี้กั้นประตูผลลัพธ์ในไม่กี่วินาทีคนลึกลับสั่งให้เปิดประตูและมอบตัวภูจิตรู้สึกเหมือนถูกแกล้งแต่เขาแค่ต้องฟังหลังจากถูกนำตัวไปที่สถานีตำรวจแล้วตำรวจได้ระบุการกระทำผิดทางอาญาของเขาแล้วแต่ก็มีหลายอย่างที่เขายังไม่ได้ทำภูจิตทราบแล้วยังมีคนอื่นๆที่มีส่วนร่วมในความท้าทายนี้หลังจากที่ตำรวจออกไปทันใดนั้นเขาก็รู้สึกว่าเก้าอี้เอียงปรากฏว่าเหล็กเส้นหลวมภูจิตใช้มือหักท่อนเหล็กแล้วดึงตำรวจกลับ แล้วใช้ปืนขู่ใต้รถเอาโทรศัพท์ไปให้แล้วนำตัวตำรวจอีกคนไปซ่อนตัวอยู่ในห้องบุคคลลึกลับโทรมาอีกครั้งภารกิจต่อไปที่กำลังวิ่งหนีจากสถานีตำรวจแต่นี่คือชั้น 4 ขณะที่ตำรวจพังประตูแล้วรีบเข้าไป ผู้จิตทนความเจ็บปวดและลุกขึ้นยืนแล้วรีบวิ่งออกไปจากที่นี่สำเร็จอีก2ภารกิจที่คุณสามารถรับเงินได้6ล้านดอลลาร์ณขณะนี้เขาสังเกตเห็นผู้หญิงคนหนึ่งลากกระเป๋าเดินทางเขาก็วิ่งไปทันทีถือว่าเธอคือเป้าหมายต่อไปของเขาจากนั้นเขาก็ลากเธอกลับบ้านเพื่อดูว่าภารกิจในครั้งนี้คืออะไรผู้จิตเพิ่งปรับไม้แขวนเสื้อของหญิงชราแล้วรับ1ล้านทันที นั่นหมดแล้วหรือ ไม่แน่นอนวินาทีถัดไปชายหนุ่มกลุ่มหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์ส่งเสียงดังลั่นระหว่างทาง เขารีบบอกกลุ่มคนให้หยุดรถ ผู้จิตทรุดตัวลงเกมแต่มันฆ่าคนไปเยอะมากณขณะนี้โทรศัพท์ดังขึ้นในกระเป๋าบนพื้นบุคคลลึกลับโทรมายินดีกับผู้จิตเป็นเศรษฐีเพียงทำภารกิจสุดท้ายให้สำเร็จแล้วเงิน1ล้านดอลลาร์ก็จะไปหาคุณผู้จิตทรุดตัวลงโยนโทรศัพท์ทิ้งไปฉันสาบานว่าฉันจะไม่เล่นเกมนี้อีกผู้จิตกลับบ้านเหมือนคนหลงทางเป็นผลให้เขาได้ยินเสียงโทรศัพท์อันโดดเด่นดังขึ้นท่ามกลางฝูงชนฉันแน่ใจว่านี่คือผู้เล่นอีกคนของความท้าทายนี้เขาเดินผ่านฝูงชนเพื่อค้นหาแล้วก็พบเงาที่น่าสงสัยผู้จิตไล่ตามเขาไปแต่หลงทางทางแยกเขาแนะนำให้บุคคลนั้นละทิ้งการท้าทายนี้อย่างรวดเร็วกระทันหันจู่ๆก็มีรถมาผู้จิตหลบเลี่ยงอย่างรวดเร็วจากนั้นเลือกขับรถเพื่อไล่ล่าใครจะคิดว่ารถจะจอดอยู่ใต้อาคารหรูหราเขารู้สึกแย่ทันทีรีบวิ่งเข้าไปข้างในอย่างรวดเร็วเขาพบว่าพ่อของเขากำลังนั่งอยู่บนโซฟาอย่างสงบแต่อย่ารอให้เขาถอนหายใจด้วยความโล่งอกแล้วประตูก็เปิดอีกครั้งพี่ชายของเขาเข้ามาและยอมรับว่าเขามีส่วนร่วมในเกมด้วยแล้วออกไป 13 ภารกิจจะเหมือนกันสำหรับผู้เล่นทุกคน นั่นคือการฆ่าสมาชิกในครอบครัวด้วยมือของคุณเอง ผู้จิตแนะนำพี่ชายให้ใจเย็นใจเย็น อย่าทำอะไรโง่ๆสองพี่น้องทะเลาะกันจนหน้าแดง พ่อเป็นคนใจเย็นมาก แล้วออกไป เขายังมีส่วนร่วมในเกมด้วย แต่ยังทำทุกความท้าทายให้สำเร็จ ที่ครอบครัวของเขาใช้เป็นเครื่องสังเวย เป็นแม่ของสองพี่น้องภูจิต ภูจิตไม่สามารถยอมรับความจริงอันโหดร้ายนี้ได้ เขาดึงปืนออกมาแล้วเล็งไปที่พ่อของเขา สิ่งที่เป็นอดีตไม่สามารถหวนกลับคืนมาได้ สิ่งเดียวที่พ่อต้องการ นั่นคือการไม่ปล่อยให้ลูกชายของฉันก้าวไปสู่ความผิดพลาดแบบเดียวกัน ก่ออาชญากรรมร้ายแรงด้วยการฆ่าคนที่รัก เขาจึงตัดสินใจฆ่าตัวตาย ในที่สุดภูจิตก็ตั้งสติได้ ในเกมนี้ไม่มีผู้ชนะที่แท้จริงอย่างแน่นอน แต่น้องชายของเขากลับซ่อนตัวอยู่ ยังคงดื้อรั้นเกี่ยวกับรางวัล ภูจิตไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องลงมือก่อน ใครจะคิดว่าเขาร้องไห้ในขณะที่กำลังเล่าเรื่อง น้องชายถือโอกาสแทงภูจิตครั้งหนึ่ง เขาอยากจะแทงอีกครั้ง แต่เนื่องจากอาการบาดเจ็บสาหัสมากเขาจึงหยุดหายใจ เร็วๆนี้ภูจิตเป็นผู้ชนะคนใหม่ ภูจิตแกล้งทำเป็นออกไปล่ออาถรรพ์จึงได้ค้นพบบุคคลลึกลับคนนั้นเป็นหัวหน้ากรมตำรวจ เขาขู่เขา เพียงอย่าเปิดเผยความลับของเกมนี้ แล้วคุณก็สามารถพกเงินนั้นและใช้ชีวิตได้อย่างสบายไปตลอดชีวิต เขาจะไม่จับกุมคุณเช่นกัน ภูจิตยกปืนขึ้น โดยไม่ลังเลเลยเขาส่งเขากลับไปยังตะวันตกจำนวนเงินจะกลับสู่ศูนย์เช่นกัน แต่ภูจิตก็รู้สึกโล่งใจ เขาซ่อนตัวอยู่ที่มุมห้องแล้วโทรหาแฟนสาวเพื่อบอกว่าเขาปลอดภัยแล้ว แล้วฉันก็รู้ข่าว แฟนก็รับสายด้วย ตราบใดที่เธอกินแมลงวัน คือคุณสามารถได้รับ 6,000 ดอลลาร์ ภูจิตก็เครียดขึ้นมาทันที แล้วคุณตอบยังไงบ้าง ฉันบอกให้ออกไป คลื่นไส้จนตาย ตอนนี้ภูจิตก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก แรงดึงดูดของเงินอาจทำให้คนตาบอดได้ง่าย และทำผิดอย่างต่อเนื่องจนยากจะแก้ไข มีบางคน คุณสามารถรักษาขีดจำกัดของคุณได้ แต่จงปฏิเสธการทดลองนั้นเสีย